สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะกะสิมาเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งนะคะ เบิ่งแต่หมู่กินนะคะบัดนี้สิมาลองเฮ็ดสำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะก็มีตำบักหุ่งนะคะแล้วก็ต้มหน่อไม้อันนี้ต้มหน่อไม้ร้อนๆเด้พี่น้องต้มเองแล้วก็ผักกับก็บ่มีหยังนะคะก็สิมี ใบอัน ผักหนอกนะคะ หรือว่าใบบัวบกนะคะ พี่น้อง เห็นบ่ล่ะตอนบักหุ่งบักหุ่งก็บ่หลายนะคะ ลองกินมันก็กันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปนี้กินเป็นตาแซ่บนะคะก็เลย สิมาลองกินมันนะคะก่อนอื่นซิมก่อนนะคะนี่ตำเอง เข้มเลยจักหน่อย บ่เป็นหยังนะคะเพราะว่า เราจะมากินกับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะคะ เบิ่งพี่น้อง ลงไป กินบัดนี้ การกินให้เกิดความสำราญต้องกินให้แซ่บคือกินให้มันเป็นตาแซ่บนะคะ แบบ หน่อไม้หน่อใหญ่ๆมาจากบ้าน แต่ว่ากินคำใหญ่คือเจ้าบ่ได้พี่น้องเดี๋ยว เหล็กหลุดเดี๋ยวหมอด่า แซ่บ ผักอย่างนี้แซ่บเข้ากัน เผ็ดแห้งมากเลยพี่น้อง อืม อืมหมองตั้งกล้องให้เลย จากพี่น้องบ่เห็น เห็นบักหุ่งบ่สิบ่เห็นคนจังซี่นะ ตัวโรบีก่อนเดี๋ยวสิบ่เห็นคน ฮ้อนเด้นี่ เพราะว่าหน่อไม้มันฮ้อนนะเราแต่ต้มแล้วว่าหั่นน่ะ อืม ตัวดอกแหน่จักหน่อยข้างหลังนี่ก็เป็น สต็อกสินค้าพี่น้อง สินค้าโควิดก็มา คือขายอะไรเป็นไงแล้ว สั่งมาไว้หลาย เป็นโกดัง อันนี้คือลักษณะของการหิวด้วยพี่น้อง หิวตำบักหุ่ง ส่วนใจส่วนใจได้เด้อบ่ได้เบิ่งไผเด้อ อันนี้ตอนนอนน้อยนอนใหญ่บ่กล้ากินมันร้อน พี่น้องเห็นตอนบักหุ่งอยู่บ่ ใส่พริกหลายโพด แพะ <coughs> เผ็ดว่าเศร้ากินบ่ได้หรือเปล่า ผักหนอกงาม กินตอนไงคือเพิ่นบ่ได้พี่น้อง มันสิคาคอ ยำบ่แหลก อิหยังอะ เราไม่เน้นปริมาณนะคะเราเน้นกินแซ่บ น่ะเครื่องนึงพี่น้อง แค่หนาคนเครื่องนึง อืม มีบ่ขาด สองเลยถุง อืม เฮ็ดมาถุงหนึ่งพอดีเลย อันนี้ก็บ่ น้อยเด้อสิเงี้ยงให้เบิ่ง กินเบิดผู้เดียวนี่ท้องแตกพี่น้องโอ้ยเหี้ยซ้ำ เซ็ดเซ็ดเซ็ด โต๊ะอันนี้ประสงค์พี่น้อง ผักกระบเนี่ย มันมีกรณีเรื่องกรณีเร่งด่วน กรณีอยาก ขาจังกองก็มีพี่น้อง แต่บ่ใส่ ใส่เอาเห็นแต่คน เอาไม่เห็นตำบักหุ่ง ก็เลยเอาตั้งไว้ขวดน้ำ ได้คือกันเนาะ อย่าบอก คนมาสิถาม แข็งเนาะ ยังดีๆอยู่ ส่วนใหญ่พวกเฝ้า บ่จักน้ำหูน้ำตาเสียใส่แมสกินได้บัดนี้ บางตอนคงอีก แต่งอยู่พี่เจ้า บีบ่ขาด บีบ่ขาดพี่น้องมันใหญ่แห้ง ให้น้องจิมีไหมล่ะ เสียงหยำคือสิดังขวกขวกขวกเนาะ เยี่ยม สุรสมันเบิด เผ็ดแห้งมาจะสิเบิดบ่เบิดเด้อพี่น้อง โอ้ย ขาเจ้าของตัวนี้ แสบเลียมือ อยู่ทางไปอุบลอยู่ทางไปตะการ เขาไม่เห็นปลาเผาแสบเลียศอก อืมตำแสบเลียศอกยัง โอ้ย ได้เสือกันยาวบัดนี้ พัดลมก็บ่เปิดสิเคิกไปก็บ่ได้ โอ้ย เฮ็ดคัก มันดิ บ่เผ็ดจั่งใด มีพริกกองใหญ่อยู่ ตำแหลกพร้อมเอา แนวเนาะแม่ค้าส้มตำเก่า แม่ค้าตำบักหุ่งเก่าเด้อ อืม เผ็ด แต่ก็แซ่บ ต้องเอาข้าวปุ้นมาอะ ข้าวปุ้นมีเผ็ด เผ็ดตำหุ่มตาหน่อย เดี๋ยวบังหน้า ดูนะเดี๋ยวบังหน้าฉันก่อนนะคะ มือปัดแก้มให้พี่น้องมันแดงเอง ปากกระแดงเองมือท่าลิป ยังว่าเผ็ดเนี่ย ตัวเจ้าของตัวเจ้าของกิน